จอดรถสามคัน ขอกันมาอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้พิเศษนะ ใช้เหล็กสองขนาดเท่านั้น สวัสดีครับ นี่พบกับช่างโรจน์เหมือนเคยนะครับ ก็อย่างที่เห็นหมุนๆอยู่ข้างหลังช่างโรจน์นี่นะครับ เป็นที่จอดรถจอดได้สามคันนะครับ ขอกันมาอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นที่ยอดนิยมเลยนะ สามคันนะครับ สี่คัน สี่คันนี่ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะ สามคันก็ใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆขอกันมาช่างโรจน์ก็จัดให้นะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับ ของคุณพี่สัมฤทธิ์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะ อย่างที่เห็นหมุนไปหมุนมาข้างหลังนี่นะ ต่อรองกันแล้วนะครับ ว่าแน่ใจนะครับว่าจะเอาสูงห้าเมตรทีแรกคุณสัมฤทธิ์ขอมาเลยนะครับ ขอห้าเมตรครับช่างโรจน์เอาข้างๆเป็นที่นอนด้วย แต่ว่าคุณพี่สัมฤทธิ์ก็ไปสำรวจหน้างาน สำรวจสถานที่ก่อสร้างมานะครับ เฮ้ยผมเปลี่ยนใจแล้วนะ เอาแยกกันดีกว่านะครับ ก็เอาขอสูงแค่สี่เมตรพอนะครับ แต่ว่าขนาดความกว้างเนี่ยก็ยังเป็นเก้าเมตรนะครับ แล้วก็ลึกห้าเมตรนะครับ อย่างที่เห็นนะ ก็เป็นของคุณพี่สัมฤทธิ์นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ inbox มาถามช่างโรจน์บอกว่าอยากสอบถาม อยากได้โครงสร้างที่จอดรถนะครับ แบบโล่งๆนะครับ จอดรถสามคันนะครับ พร้อมกั้นผนังอ่าพร้อมกั้นผนังเป็นห้องนอนนะครับ ทรงเพิงนะครับ เอาห้องนอนสองห้องนะครับ จอดรถสามคัน ฐานรากไม่ตอกเข็มนะครับ ขอเสาเหล็กหลังคาเมทัลชีทนะครับ พื้นที่โดยรอบโล่งนะครับ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างโดยรอบนะครับ โอ้มาครบเลยนะ ควรใช้โครงสร้างเท่าไหร่ดีนะครับ คุณพี่สัมฤทธิ์สเก็ตแปลนกับวางเสามาให้ช่างโรจน์นะครับ เวลาช่างโรจน์จะถามเข้าไป inbox นะครับว่าต้องการวางเสาแบบไหนนะครับ แล้วก็โครงสร้างขนาดเท่าไหร่เนี่ย ให้ดีก็คือสเก็ตมาให้ช่างโรจน์แบบนี้เลยนะครับ ก็จะดีมากนะครับว่าเสาอยากได้ตำแหน่งตรงไหนนะครับ แล้วก็กว้างเท่าไหร่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ลึกเท่าไหร่นะครับ สูงเท่าไหร่นะครับ ก็สเก็ตมาให้แบบนี้ก็จะช่วยงานช่างโรจน์ได้มากเลยนะครับ ช่างโรจน์จะไม่ต้องไปซักถามหลายรอบนะครับ ก็จะคิดต่อให้ได้เลยนะ สร้างที่ขอนแก่นนะครับ ละแวกโดยรอบนะครับ ไม่ได้ตอกเข็มนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจใช้แบบไหนนะครับ ก็ก็คงเป็นฐานรากแผ่ไปก่อนนะ เดี๋ยวช่างโรจน์เอ่อก็ดีไซน์เป็นฐานรากแผ่ไปก่อนนะครับ ก็ลองทำให้ดูนะครับ ว่าเป็นฐานรากแผ่นะครับ ก็ลองไปวัดมาหน้างานมาแล้วนะครับ เปลี่ยนใจนะครับ ขอเป็นสองส่วนนะครับ คือส่วนหนึ่งเป็นจอดรถนะครับ ครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นห้องนอนนะ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องนอนกับจอดรถแยกกันแล้วนะ นี้ขยายรูปหน้างานมาให้ดูนะครับ ก็พี่สัมฤทธิ์ก็ไปวัดมาแล้วนะนะครับ ตรงนี้จอดรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ อ่า อันแยกเป็นสองส่วนอย่างเงี้ย เดี๋ยวช่างโรจน์ดูให้เป็นที่จอดรถแล้วกันนะครับ ไอ้ห้องนอนเนี่ยขนาดห้าคูณสี่ สองห้องอย่างเงี้ย ช่างท้องถิ่นก็น่าจะทำเองได้นะนะฮะ แต่ไอ้โครงที่จอดรถเนี่ยมันดูมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวช่างโรจน์เอ่อ ก็จะทำไปให้ดูว่าน่าจะประมาณไหนนะครับ ก็ยังไม่สามารถเอาไปก่อสร้างได้นะ เดี๋ยวเวลาจะไปก่อสร้างก็ต้องบอกว่าให้วิศวกรดูอีกรอบนะครับ แล้วก็มีวิศวกรคุมงานด้วยนะครับ ก็จะเป็นดีนะครับ ห้องนอน แบ่งออกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นห้าคูณเก้าคือ เอ้ยห้าคูณแปดนะครับ ก็เป็นห้าคูณแปดนะครับ อย่างนี้ก็เดี๋ยว เอ่อ ให้ช่างแถวๆนั้นดูให้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ มันเตี้ยๆนะครับ ก็ตกลงกันว่าเอาเสาหน้าสี่เมตรนะครับ เสาหลังสามเมตรครึ่งนะครับ ก็สรุปอย่างนี้นะครับ ขนาดที่จะลดนะครับเก้าคูณห้านะครับ ด้านหน้าเก้าเมตรไม่มีเสาหน้านะครับ เสาเจ็ดต้นนะครับ เสาหน้าสูงสี่เมตร เสาหลังสามเมตรครึ่งนะครับ ใช้หลังคาเมทัลชีทนะครับ ทรงเพิงหมาแหงนหรือว่าทรงโมเดิร์นนั่นเองนะครับ ครับ ก็ต้องบอกกันในทุกคลิปนะครับว่าคลิปวิดีโอของช่างโรจน์นี่ครับทำเพื่อการศึกษานะครับ ศึกษาลักษณะโครงสร้างความเป็นไปได้นะ ศึกษาราคาเบื้องต้นนะครับ ราคาค่าวัสดุเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับ ถ้าจะนำรูปแบบที่ช่างโรจน์ศึกษานำไปก่อสร้างนะครับ ก็ควรมีวิศวกรตรวจสอบรายการคำนวณอีกรอบนะครับ แล้วก็มีวิศวกรคุมหน้างานในระหว่างการก่อสร้างอีกครั้งนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่างโรจน์นะครับ โอเคครับ เสาหน้าเนี่ยสูงสี่เมตรนะครับ เสาหลังสามเมตรครึ่งนะครับ ก็จะได้ slope ประมาณห้าองศาเลยนะ ก็โอเคนะครับ นี่ไอ้สูงสี่เมตรเนี่ยช่างโรจน์ก็เลยจัดเอารถแทรกเตอร์เข้าไปใส่ให้ได้เลยนะครับรถแทรกเตอร์ตรงเนี้ย ก็จะสูงประมาณสามเมตรนะครับ ตรงนี้ประมาณสามเมตรนะครับอย่างที่เห็นทั่วๆไปนะครับ ปาเจโร่นี่มันก็ประมาณเมตรแปดสิบแล้วนะครับ พวก ดีแม็ก พวก รีโว อะไรพวกนี้ก็ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ ตรงนี้ ก็จะกว้าง เก้าเมตรนะครับ อ่า ตรงนี้ห้าเมตรนะครับ ช่วงเสาก็สองเมตรครึ่งนะ ก็สมมติฐานน้ำหนักบรรทุกไปก่อนนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ก็เป็นพวกเมทัลชีท เป็นแปเป็นไฟ แล้วก็เป็นอื่นๆที่เผื่อไว้นะครับ เผื่อช่างโรจน์เผื่อไว้ให้นะ แล้วก็บรรทุกน้ำหนักจรไว้ที่ สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ เพื่อเอาไปคำนวณนะ ก็ลองไปศึกษาให้ดูนะครับ ว่าต้องใช้โครงสร้างลักษณะประมาณไหนนะครับ เอาไปทำในการคำนวณให้แล้วนะครับ
One eternity later.
ค่าการแอ่นตัวเนี่ยที่ระแวงเอาไว้ที่ต้องสงสัยเอาไว้นะครับ ก็เป็นช่วงข้างหน้าตรงกลางของมันตรงนี้นะครับ อ่า ตรงเนี้ยมันจะแอ่นตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ก็น้อยนะ ก็น้อยนะครับ อันเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับขนาดเสาขนาดของโครงสร้างด้วยนะครับ ว่ามันจะให้ค่าการแอ่นตัวขนาดไหนนะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยก็ประมาณ สาม มิลลิเมตรก็โอเคนะ อันนี้ช่างโรจน์ไม่ได้ใส่แรงลมนะ ก็ดูมันโล่งๆไม่มีผนังนะครับแต่ตรงนี้ช่างโรจน์บอกว่ามีใส่ท่อค้ำยันนะ ท่อค้ำยันคือตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะ ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งช่างโรจน์ทำไว้ให้ว่า ถ้ามันไม่ใส่ท่อค้ำยันเนี่ย มันจะแอ่นขนาดไหนนะครับ นี่ไปดูวิดีโอการแอ่นตัวนะครับ อันนี้เห็นไหมช่างโรจน์จัดเสาคนละทิศทางกันนะ เสาหน้ากับเสาหลังคนละทิศทางกันนะครับ ตอนก่อสร้างเนี่ยก็ต้องดูว่าเสานี่มันอยู่ center line ของ โครงถักนะครับ ตัวเนี้ยมันมีค้ำยันข้างหน้าเห็นไหมนะค้ำยันตรงช่วงยาวของมันเนี่ย ถ้ามันไม่มีเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะสะบัดมากเลยนะครับ มันจะสะบัดแบบโยกเป็นเปเลยอะนะ แต่ตัวเนี้ยช่างโรจน์ใส่ค้ำยันตรงนี้ไว้เห็นไหมนะครับพอเราใส่ค้ำยันแล้วเนี่ยไอ้โครงข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่แกว่งมากนะครับเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งที่ช่างโรจน์ทำไว้ให้นะครับมันจะแกว่งมากกว่านี้นะทีนี้เรามาดูตัวที่ไม่มีท่อค้ำยันข้างหน้านะครับเห็นไหมตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ที่หน้าคานยาวที่ตัวโครงถักตัวยาวไม่มีตัวค้ำยันที่เป็นเอ่อเป็นตัว Y ออกมานะทีเนี้ยตัวเนี้ยพอมันไม่มีตัวค้ำยันที่ ช่วยมันผลักไม่ให้ตัวคานหน้านี่มันบิดไปบิดมานะครับมันมีแรงถีบออกมานะตัวทัดข้างหน้าเนี่ยมันจะบิดอ่าบิดออกมาครับคือมันแกว่ง อย่างนี้เลยนะ แกว่งซ้ายแกว่งเอ่อแกว่งเข้าแกว่งออกนะครับพอมันแกว่งมากๆเนี่ยเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยชอบนะครับไอการแกว่งมากๆเนี่ยมันทำให้รอยเชื่อมของโครงถักเนี่ย ระหว่างเสากับตัวโครงถักเนี่ยมันเกิดแรงบิดด้วยไอตัวแรงบิดอย่างเงี้ยรอยเชื่อมมันไม่ค่อยชอบนะครับพอมันบิดมากๆเนี่ยมันดึงไม่พอนะครับทั้งดึงทั้งบิดด้วยมันจะไม่ดีนะครับเพราะงั้นการที่เราจะลดแรงบิดของโครงถักมันได้เนี่ยผมก็เลยใส่ ตัวค้ำยันอย่างเงี้ยเข้าไปนะ ทั้งบนทั้งล่างนะครับพอมันบิดน้อยลงเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างได้นะครับเสามันก็จะดีขึ้นนะถ้าเกิดว่าโครงถักมันไม่โยนตัวมากนะ เสามันก็จะไม่โน้มมากนะครับ งั้นตัวเนี้ยค่าการแอ่นตัวการตกในแนวดิ่งของมันเนี่ยก็จะพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าค่าตัวเนี้ยมันจะน้อยลงนะการแกว่งของโครงสร้างมันจะน้อยลงนะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอนะครับอ่าเห็นไหม มันลักษณะว่าไอตัวโครงถักข้างหน้าเนี่ยมันแกว่งมากนะครับ งั้นมันจะไม่ค่อยดีนะงั้นพอตรงนี้มันแกว่งนะตรงเนี้ยตรงนี้มันก็จะบิดนะครับมันก็จะเกิดแรงบิด ของตัวหน้าทัดมันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบกันช่างโรจน์ก็พยายามจัดให้มันคล้ายๆกันนะไม่รู้มันสเกลมันเท่ากันหรือเปล่านะก็พอจะดูได้นะครับว่า เสามันบิดไปทางไหนนะครับแล้วก็ตัวโครงถักเนี่ยมันโยนตัวมากแค่ไหนนะครับให้ดูตัวข้างหน้านี้นะครับ การบิดของมันเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับ ไอการที่เรามีค้ำยันข้างหน้าเนี่ย นะฮะ การบิดของมันเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับมันจะไม่บิดทางนี้นะการแอ่นตัวในแนวดิ่งเนี่ยมันก็พอๆกันนะครับเพราะว่า โครงถักมันน้ำหนักใน gravity load หรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันเท่ากันนะครับแค่เรามีตัวเสริมข้างหน้าเนี่ยตัว bracing ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องการบิดตัวของโครงสร้างของตัวโครงถักได้เยอะนะครับข้างในมันก็จะไม่แกว่งมากไม่บิดมากนะครับโอเคนี่ขนาดเสาที่ได้มาเนี่ยของช่างโรจน์ที่จัดเอาไว้ให้เนี่ยเนื่องจากว่าจัดที่แกนกลางของโครงสร้างตลอดนะครับงั้นเวลาดูในโครงสร้างเนี่ยดูมันจะตลกตลกเพราะว่าโครงถักมันทิ่มเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็อยู่ตรงหน้าเสานี่นะครับอย่าไปซีเรียสมันนะครับเพราะว่ามันเป็น ทำมาจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะ มันก็เลยทิ่มเข้าไปข้างในเลยดูตลกๆนะครับ แต่ว่าพอมาทำจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องหาวิศวกรนะครับ หรือว่าช่างเขียนแบบมาช่วยจัดทรงให้อีกครั้งนะครับ นี่ช่างโรจน์ก็ทำให้ดูเป็นไอเดียนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ศึกษาให้ดูว่าต้องใช้ขนาดเหล็กประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ถอดราคาให้เบื้องต้นนะนะฮะอย่างที่เห็นนะครับก็ใช้เสาเจ็ดต้นนะครับ ด้านข้างสามนะครับ ด้านหลังก็เป็นสามนะครับ แต่ดูแล้วรวมๆก็คือเจ็ดต้นนะ คือช่างโรจน์ remark ไว้ตรงนี้ ช่างโรจน์หมายเหตุไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปจัดเสาเนี่ย ช่างทั่วๆไปเขาก็จัดอย่างนี้นะ ช่างช่างโรจน์เขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อ่า อย่างเงี้ย คือเขาพยายามคลิกข้างนอกให้มันเรียบๆสวยๆนะครับ พอมันดูสวยๆแล้วเนี่ย โครงถักมันจะมาอย่างนี้เลยนะ มันจะไม่เข้าศูนย์กลางของเสานะครับ อย่างที่เป็นไอเดียวิศวกรออกแบบเอาไว้นะ งั้นเวลาทำเนี่ยไปดูดีๆนะครับ ช่างเขียนแบบก็ต้องดูดีๆ เอาไว้ให้วิศวกรตรวจเช็ค วิศวกรก็จะเข้าใจนะครับว่าเอาโครงถักเป็นเมนก่อนนะครับ ให้มันอยู่ในศูนย์กลางของเสานะครับ เวลาแรงมันถ่ายกันเนี่ย มันจะได้เข้า center นะครับ ครับ ท่อบนนะครับ ท่อบน ท่อถักบนนะครับ ก็คือ หกสิบจุดห้า นะครับ ก็คือเคลียร์นอกมันนะ แต่จริงๆมันคือท่อ สอง นิ้วนะครับ หนา สามจุดสอง นะครับ มาดูใกล้ๆนะ ท่อบนท่อล่างนะครับ หกสิบจุดห้า นะครับ คูณ สามจุดสอง นะครับ หนา สามจุดสอง นะครับ ถักตรงถักเฉียงนะครับ คือ สี่สิบสองจุดเจ็ด คูณ สองจุดสาม นะครับ ตัวบนตัวล่างเนี่ยห่างกันที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ส่วนตัวถักเนี่ย ตัวถักนอนเนี่ย ก็คือห่างกันประมาณ สามสิบหกจุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขียนได้สองตำแหน่งนะครับ ก็เลยไป สามสิบเจ็ด นะครับ ก็ไปดูว่า ตัวท่อเนี่ยทำให้มันเท่ากันเลยนะครับ ทั้งรถนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ ถักให้มันเท่ากันนะ เสานะครับ ก็หน้านี้นะ สองห้าศูนย์ คูณ หนึ่งสองห้า นะครับ คูณ หก คูณ เก้า นะครับ วางหน้าให้ถูกอย่างนี้นะ เอาหน้าแข็งมันรับแกนมานะครับ ถ้าเกิดไปบิดอีกหน้านึงเนี่ย มันจะไม่ได้ค่าการแอ่นตัวอย่างที่ช่างโรจน์คิดไว้นะครับ อันนี้ให้ดูอะไรต่อ ตัวถักตัวรองนะครับ อันนี้ตัวถักตัวรองนะครับ ก็คือใช้ท่อเท่ากันเลยนะ ท่อ สอง นิ้ว ท่อ หกสิบจุดห้า คูณ สามจุดสอง ครับ บนล่างนะครับ แล้วก็ไอ้ท่อถักเนี่ยก็คือ สี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับ คูณ สองจุดสาม นะ นะครับ เป็นนิ้วเท่าไหร่ก็ไปเปิดตารางกันดูนะครับ ก็ตัวถักก็เอาตามนี้นะครับ นี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันจะไม่เท่ากันนะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าอะไร ทำไมวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวถักนะครับ ตัวเนี้ยช่างโรจน์ให้ห่างกันที่ ห้าสิบ เซนนะ อ่ พอมันห่างกันห้าสิบเซนแล้วเนี่ยตัวนี้เรามันห้าเมตรไง พอมันห้าเมตรแล้วตรงนี้มันช่วงมันสองเมตรครึ่งนะครับ อ่า สองจุดห้า กับ สองจุดห้า นะครับ ให้ห่างที่ห้าสิบเซนนะครับพอห้าสิบเซนแล้วเนี่ยเวลาเราวางแปมันจะได้ห่างเมตรหนึ่งนะครับงั้นเวลาถักก็เอาตามถักแบบนี้นะ มันจะไม่ได้สวยสมมาตรกันนะครับก็เอาไม่เป็นไรนะหยวนๆนะครับ ตอนถักเนี่ยช่างโรจน์ก็ถักตามแรงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปถักตรงนี้มันจะดูไม่สวยมันจะดูไม่สมมาตรกันนะครับ ก็ พยายามจัดให้ได้ ตามแนวแรงที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ช่างโรจน์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่ามันได้ได้กำลังที่ดีนะครับแล้วได้โครงสร้างที่แข็งแรงนะครับก็เดี๋ยวเอาไปให้วิศวกรเช็คดูอีกทีนะครับว่าอยากได้ถ้าเกิดอยากได้สวยกว่านี้นะช่างโรจน์ก็เอาตามไอเดียที่แบบ ตามประสบการณ์ที่ช่างโรจน์คิดมานะนะฮะ งั้น ตัวเนี้ยก็คือใช้เหล็กสองขนาดเท่านั้นนะครับคือเป็น หกสิบจุดห้า กับ สี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับ อ่ะ ครับมาดูตัวถักเอ้ยมาดูตัวค้ำยันตัวค้ำยันนะครับ ก็ใช้ท่อที่ สี่สิบสองจุดเจ็ด เหมือนกันนะอ่าค้ำเข้าไปทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้นะครับบนก็บนก็ค้ำล่างก็ค้ำนะครับก็คือค้ำไว้ที่ท่อนแรกนะครับของแต่ละท่อนะครับตัวทัดรองนะครับก็ค้ำมาที่ตัวแรกเหมือนกันนะครับก็เฉียงเข้าไปหากันนะครับก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับเพื่อกันไม่ให้มันโครงข้างหน้านี่มันพิ้วออกไปนะครับพิ้ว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 นะ <laughs> ครับ แปนะครับก็คือใช้เป็นเหล็กกองนะครับเหล็กกองหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวโครงถักรองเนี่ยช่างโรจน์ใส่ไว้ถี่หน่อยนะพอเราใช้โครงถักรองที่มันถี่หน่อยเนี่ยแปเราก็ใช้ตัวเล็กได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาอยู่ที่ประมาณแค่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะ ถ้าใช้สี่ตัวเนี่ยแปเราก็ต้องเป็นแปใหญ่นะครับอาจจะต้องเป็นแปอ่า แปเจ็ดสิบห้านะครับแปตัว C เจ็ดสิบห้าหรือแปร้อยนะครับต้องไปเช็คอีกทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาตามช่างโรจน์นี้นะโครงถักหน้ามันจะไม่พิ้วมากนะครับแล้วก็แปใช้ตัวเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปลดแป เอ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดเราไปลดโครงถักรองนะครับตัวโครงถักหน้าเนี่ยมันก็จะพิ้วมากต้องไปเช็คอีกทีนะครับแล้วก็แปก็ต้องใช้ตัวใหญ่มากนะครับ งั้น ถ้าเกิดว่ายังไม่ชอบทรงนี้ก็ลองไปลองรีเช็คกันอีกทีนะครับตัวนี้แปก็ใช้อยู่ที่กล่องนิ้วนะครับ ห่างกันที่หนึ่งเมตรได้นะครับโอเคพอเราวางโครงหลังคาไปแล้วก็ได้ที่ประมาณห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะหันมาดูตัวฐานรากนะครับก็อาจจะต้องเป็นตัวฐานรากแผ่นะ ก็อาจจะเป็นที่เมตรคูณเมตรนะครับแล้วก็ ใส่เหล็กเก้าเข้าไปนะนะครับ อย่าให้มันห่างมากนะครับแล้วก็เทพื้นหนาหน่อย สัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ ก็วางเพจเหล็กข้างไปนะครับตรงที่รับฐานก็เทหนาๆหน่อยนะครับ ก็คือเทฐานรากไปด้วยเทพื้นไปด้วยนะครับทีนี้เราก็มาดูวิดีโอสามแอนิเมชันที่ช่างโรจน์เตรียมไว้ให้นะครับ พูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ โอเคครับ ก็คือ อ่าหมุนไปหมุนมาครับ เป็นแท็กเตอร์จอดได้หนึ่งคัน แล้วก็ปาเจโร่จอดไปคันหนึ่งครับ ดีโวจอดไปคันนะครับ กว้าง เก้า เมตรไม่มีเสาหน้านะครับ ตามที่คุณสัมฤทธิ์คุณพี่สัมฤทธิ์อยากได้นะครับ เพจเหล็กครับ วางเข้าไปนะครับ ทัดนะครับ ตัวหน้าตัวตัวกลางแล้วก็ตัวหลังนะครับ ตัวหลังก็แบ่งครึ่งได้นะฮะนะครับ สูงทัดสูงที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ตัวทัดรองเนี่ยที่จะเราที่เราจะเอาไว้รับแปนะครับ ถักกันห่าง ห้าสิบ เซนนะครับ ก็คือจะวางแปได้ห่างที่ หนึ่ง เมตรเลยนะครับ ก็พอดีพอดีนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะ สูง สี่ เมตรจอดแท็กเตอร์สบายๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เน้นนะครับ ช่างโรจน์เอา เอ่อ เสาเนี่ยจัดให้มันถูกอย่างนี้นะครับ รับแรงให้ถูกนะครับ ช่างโรจน์พยายามใช้เสาบางแล้วนะนะ พอเอาโครงสร้างบางๆเบาๆ ก็ต้องเป็นพวกเหล็กกล่องนะครับ พอเป็นเหล็กกล่องก็อยากได้เป็นไวแฟงนะครับ พอเป็นไวแฟงก็อยากได้เหล็กกล่องเอาบางๆเบาๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหล็กกล่องเนี่ยมันก็จะ น่าจะได้เบากว่านี้นะ แต่ว่าเวลาเราไปให้ช่างท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ย หรือว่าไปหาซื้อตามท้องถิ่นเนี่ย เหล็กไวแฟงจะหาซื้อได้ง่ายกว่าเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องใหญ่ๆหาซื้อยากนะ ช่างโรจน์ก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าเวลาเราเป็นวิศวกรเนี่ย เราก็อยากได้ที่มัน optimize สุดๆนะครับ ก็คือว่าอยากได้ที่มันเบานะครับ แล้วก็ประหยัดได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ เวลาช่างโรจน์ออกแบบเนี่ย ช่างโรจน์สมัยเป็นเด็กๆก็จะโดนด่านะครับ ว่าเฮ้ยอะไรมึงคิดได้แต่ไวแฟงไงวะ อะไรเงี้ยนะฮะ แต่อย่างที่เข้าใจนะครับ เวลาหาบีมในตามท้องถิ่นเนี่ย มันจะหาง่ายกว่าเหล็กกล่องใหญ่ๆนะ ที่เป็นเสานะครับ ก็อันนี้ก็จัดไปให้เป็นไวแฟงนะ เป็นเหล็กปีกที่ สองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็อย่าไปจัดสับหน้าผิดนะ ไม่ใช่ช่างมึนๆเผลอๆนะครับ จัดหน้าเสาผิดนะครับ ต้องไปกำชับช่างนะครับ ว่าเสาน่ะมันต้องวางหน้าอย่างนี้นะครับ เพื่อการรับกำลังนะครับ เวลาโครงสร้างใหญ่ๆยาวๆเนี่ย เอาหน้าแข็งๆไปรับมันนะครับ ไม่อย่าเอาหน้าบางๆไว้รับมันนะ โอเค ก็มาถึงช่วงสำคัญนะครับ ช่วงของการคิดเงินกันแล้วนะครับ ก็เป็นราคาวัสดุนะครับ ราคาวัสดุอย่างเดียวนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ มีเสานะครับ มีท่อนะครับ ท่อมีสองขนาดเท่านั้นนะ ทั้งโครงเลยนะ ช่างโรจน์พยายามทำให้มันเป็น เอ่อ ดูง่ายๆนะครับ เหล็กแปก็ใช้เป็นเหล็กกล่องนิ้วเท่านั้นนะครับ เมทัลชีท เอาหนาหน่อยนะ นะฮะ เอาหนาหน่อยเนี่ยมีประโยชน์นะ เวลาลมตีลมพัดอะไรเนี่ยไม่ใช่ลมพัดทีเดียวก็เปิดกันทั้งหมดนะครับ เวลามันเราได้หนาๆหน่อยเนี่ย รอนเอารอนสูงๆหน่อย พอรอนสูงแล้วเนี่ย มันก็จะเอ่อรับน้ำได้ดีขึ้น แล้วก็ความสูงของรอนมันเนี่ย มันจะทำให้โครงหลังคามันแข็งนะครับ มันหนาด้วย มันสูงด้วย มันจะได้ได้เปรียบนะครับ ก็ทำราคาออกมาได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ตีเป็นต่อตารางเมตร ก็อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย ต่อตารางเมตรนะครับ เพราะโครงสร้างเรายาวเราใหญ่มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ ค่าน้ำหนักเหล็กอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ค่อนข้างหนักนะ ค่อนข้างหนักนะครับ ก็คือโครงสร้างเรา ไม่ธรรมดา โครงสร้างเราไม่ธรรมดาว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือมันไม่ตรงไปตรงมา คือมีช่วงแบกช่วงที่มันต้องมารับกันเองนะครับ มันก็เลยได้โครงสร้างที่ต้องหนักนะครับ แล้วก็เสาค่อนข้างใหญ่นะครับ โครงสร้างมันสูง สี่ เมตรอย่างเงี้ยนะครับ เสามันก็ต้องใหญ่ตามนะครับ ทัดมันต้องใหญ่ตามนะครับ จะเอาบางๆเล็กๆมันก็ไม่ได้นะ ช่างโรจน์เห็นมากับตานะครับ ว่าเอาบางๆแล้วใหญ่ๆยาวๆเงี้ยนะครับ เวลาเชื่อมมันก็จะเป็นรูนะ พอเป็นรูแล้วเนี่ย มันก็เกิดการพอมันบิดอย่างที่ว่านะครับ โครงสร้างมันบิดแล้วเนี่ย ตัวโครงทัดมันบิดเข้าบิดออกงี้นะ มันเกิดแรงเฉือน เกิดแรงเชียร์ตัวทัดเกิดกับรอยเชื่อมแล้วเนี่ย มันจะขาดออกจากกันเลยนะครับ พอ พอทัดมันเข้าไปต่อกับหน้าเสาอย่างนี้นะ พอมันบิดแล้วนะ แล้วมันแรงดึงอย่างนี้ด้วยนะ ไปเลยนะ ไปทันทีนะครับ เพราะว่าโครงสร้างแล้วเนี่ย รอยเชื่อมที่มันรับแรงบิดมันต้องออกแบบพิเศษนะ งั้นต้องฝากเอาไว้นะครับ เวลาเอาให้วิศวกรดู เอาไปให้ช่างดูนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆยาวๆแบบนี้มันอันตรายนะครับ งั้นช่างโรจน์บอกนะครับ ก็ทำการศึกษาให้ดูนะครับ ว่าถ้าโครงสร้างขนาดเนี้ย เวลาท่านเจ้าของบ้านเอาไปให้ผู้รับเหมาดู เอาไปให้วิศวกรดู เอ่อ ท่านเจ้าของจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าโครงสร้างมันต้องใหญ่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่วิศวกรออกแบบให้ดูแล้ว โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันใหญ่จังวะ คนอื่นเขาทำได้เล็กกว่านี้ เอาให้คนอื่นทำดีกว่า ก็ ก็ตามใจนะครับ ก็ตามใจนะครับ โครงสร้างขนาดนี้มันต้องมี เอ่อ ราคาของมันนะครับ ถูกและดีไม่มีในโลกนะครับ ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ดูพูดตะกุกตะกักหน่อยครับ ก็ <laughs> ก็ยังเพิ่ง เพิ่งไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนมานะครับ อย่างที่รายงานแฟนๆเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ก็ยังช่วงพักฟื้นนะครับ ก็ยัง ดู เอ่อ พักผ่อนยังอาจจะไม่เต็มที่นะครับ ก็พยายามพูดให้มัน ช้าๆลงนะครับ ถ้ามีคำถามนะครับ หรือว่ามีคอมเมนต์นะครับ สามารถฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ คือถ้าไม่มียอดผู้ติดตามนะครับ ไม่มีคนดูนะครับ ช่างโรจน์ก็ไม่รู้จะทำให้ใครดูนะครับ ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนครับ เวลาคลิปใหม่ของช่างโรจน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ที่ Facebook Fanpage นะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ เวลาช่างโรจน์มีคลิปสั้นๆ หรือว่ามีอัปเดตคลิปของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ก็จะไปโพสต์ไว้ที่ตรงนั้นนะครับ ว่าจะได้รู้ว่าเออของใครถึงคิวของใครแล้วนะครับ แล้วก็มีอัปเดตอะไรนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างอะไรแปลกๆ สวยๆ เอามาให้ดูนะครับ เป็นโพสต์สั้นๆนะครับ หรือว่าเป็นแบบสั้นๆนะครับ ที่จะไม่ต้องเป็นคลิปมายาวๆแบบนี้นะครับ ช่างโรจน์ก็จะไปโพสต์ไว้ที่ Facebook นั้นนะครับ ก็ไปกดติดตามนะครับ กดไลค์ที่แฟนเพจไว้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากส่งรูปให้ดูนะครับส่งแบบให้ดูก็สามารถ inbox เข้าไปได้นะครับกดไลค์ที่แฟนเพจนะครับแล้วก็ inbox เข้าไปกันนะครับก็จะส่งรูปกันได้ง่ายนะครับตรงนั้นนะครับก็ส่งแบบให้ดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ